สวัสดีครับ วันนี้ครับ อี พี ที่เจ็ดนะครับ โดยคันนี้นะครับรถไถโลโซของผมนะครับ วันนี้นะครับจะมาปรับ คันคูนะครับ นี่ครับ โดยคันนี้นะครับไถ Loso Land ของผม ครับ อาทิตย์ที่แล้วฝนตกนะครับ น้ำก็ขึ้นนิดนึงนะครับ ครับ ปรับได้ไป นิดนึงแล้วนะครับผมมาแต่เช้าเลยเมื่อเช้านี้ นะครับ ก็จะปรับแต่ยังไม่เสร็จนะครับพอดีหิวข้าวครับผม นี่ครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับขอบบ่อ นะครับ นะครับ เดี๋ยวลองรับ หน้าฝนนะครับ นะครับมะพร้าวที่ปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นสวนของ คนข้างนะครับ ที่ข้างๆนะครับปลูกข้าวโพดนะครับ นี่ครับ มาตั้งแต่ สองโมงเช้าแล้วเกือบสองโมงครับ นะครับแต่ยังไม่ดีครับยังไม่เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเก็บอีกรอบนึงครับ อันนี้ ปาดแบบ นั่นก่อนนะครับ นี่ครับ ครับอยากจะบอกนะครับว่า ค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบนะครับ อันนี้นะ เดี๋ยวทำไปทำมาก็เป็นรูปเป็นร่างเองนะครับอย่าท้อนะครับ ผมไม่เคยท้อนะครับ เหนื่อยยังไงก็สู้ครับ พอดีพ่อผมสอนไว้นะครับ ในการทำนาทำไร่นะครับคิดจะเป็นเกษตรกรต้อง ทำใจเลยนะครับลำบากแน่นอนครับ ช่วงแรกนะครับ ถ้าช่วงที่เรา ทำไปเรื่อยๆสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะอยู่ตัวเองนะครับ เพื่อนๆที่เริ่มทำนะครับ อย่าท้อนะครับถ้าท้อเนี่ยมันจะครึ่งกลางแล้ว มันจะไปไม่เดินไปข้างหน้านะครับ ครับ อันนี้ก็ ยังไม่ได้ปรับนะครับ ฝั่งโน้นก็ปรับนิดๆนะครับ ครับก็เริ่มทำไปก่อนนะครับ ค่อยๆทำนาทีอันนี้ผมใช้เวลาเกือบ เกือบปีปีกว่าเกือบปีนะครับเนี่ย เกือบสองปีด้วยซ้ำนะครับเนี่ยจะเป็นรูปเป็นร่างนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ครับเดี๋ยวทำทางขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็เคลียร์ตรงนี้ ครับ ครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับ ไปกินข้าวด้วยกันครับเดี๋ยวผมไปดูฝาก ไปดูเมนูเมนูนะครับแม่บ้านทำมานะครับ ไม่รู้ทำอะไรแม่กินไม่รู้ เดี๋ยวจะทอดลงมานุ่นก่อนครับ ไม่แน่นะครับเดี๋ยวทำ แพอยู่ในนี้เลย ครับ เนี่ย Loso Land ของผมนะครับ เอา ได้อะไรกิน ดูนะครับแม่บ้านนะครับ น่าจะเป็นทอดไข่หรือเปล่าไม่รู้ครับ เห็นเหลืองๆ โอ้โหแน่นอนครับทอดไข่ อันนี้แกงฟักทองใส่ไก่ไอ้แกงฟักแหล่งนะครับ เพื่อนรู้เปล่าครับฟักแหล่ง ลูกยาวๆครับ เขียวๆคนไทยเรียกฟักแฟงฟักแฟงครับ
แฟงแฟง คนลาวเอิ้นฟักแหลง
นี่ครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับจากบ้านแพ้วเลยของแท้เลยนะครับ เดี๋ยวปลูกขอบสระนะครับ สิบต้นนะครับ เดี๋ยว ปรับดินปรับอะไรเสร็จเดี๋ยวปลูกนะครับ เดี๋ยวเลื่อนรถมาหน่อยนะครับแดด นะครับ เดี๋ยวแป๊บ ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ไปครับมาครับกินข้าว กินข้าวเด้อ นี่ ทอดไข่ แกงฟักแรงใส่ไก่ นี่ครับ ข้าวเปล่าร้อนๆ นี่ครับชีวิตเกษตรกร กินง่ายอยู่ง่าย นี่ครับโอเคครับ เดี๋ยวกินข้าวกัน เดี๋ยวมาลุยกันต่อครับผม โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับติดตามมาเยอะนะครับขอบคุณครับ